มวลชนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเต็มพื้นที่สนามเทพหัสดินนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ใช้ในการปราศรัยใหญ่ครั้งสุดท้ายของพรรคเพื่อไทยในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับแต่ละคนสวมใส่เสื้อแดงมาตามธีม One Red หรือว่าจะแดงไหนก็แดงเดียวกันนะครับเพื่อยืนยันอุดมการณ์ของกลุ่มคนเสื้อแดงครับที่ให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยมาอย่างต่อเนื่องศาสตราจารย์ดร.ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยตอกย้ำนโยบายสำคัญของพรรคเพื่อไทยที่จะยกเครื่องประเทศไทยในสถานการณ์ที่ประเทศไทยกำลังเจอวิกฤตณขณะนี้ครับ
และวันนี้ประเทศไทยจะยืนอย่างสง่าผ่าเผยบนเวทีโลกด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับพี่น้องครับ และประเทศไทยจะให้โอกาสคนที่ล้มลงได้ลุกกลับขึ้นมาอีกครั้งครับเราจะแก้หนี้ทั้งระบบเราจะดูแลคนที่เปราะบางให้ดีที่สุดเพราะเขาคือคนไทยเหมือนพวกเราครับพี่น้องครับและวันนี้เราจะวางโครงสร้างพื้นฐานในทุกมิติเพื่อคนไทยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นของประเทศไทยในเวทีโลกเราจะบริหารจัดการน้ำและภัยพิบัติทั้งระบบครับพี่น้องครับ และประเทศไทยต้องไร้คอร์รัปชันด้วยรัฐบาลดิจิทัลดูแลประชาชนด้วยวิทยาศาสตร์ข้อมูลอย่างเป็นธรรมครับ แยกแห่งความหวังกำลังเปิดขึ้นแล้ว วันที่ 8 กุมภานี้ ผมขอโอกาสพรรคเพื่อไทย ดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนอีกครั้งได้ไหมครับพี่น้องครับ ได้ไหมครับพี่น้องครับ ผมยศชนัน วงศ์สวัสดิ์พร้อมแล้วที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 33 ของประเทศไทยเพื่อประเทศไทยที่ยิ่งใหญ่เปลี่ยนแปลงความฝันความหวังของพ่อแม่พี่น้องคนไทยให้เป็นความจริงครับขอบคุณครับ
ในช่วงสุดท้ายของการปราศรัยพรรคเพื่อไทยนะครับผู้สมัครสสทั้งบัญชีรายชื่อและเขตรวมไปถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต่างก็มาพบปะกับผู้ที่มาฟังปราศรัยในครั้งนี้ครับและตอกย้ำถึงนโยบายที่พวกเขาอยากจะผลักดันเพื่อให้ประเทศขับเคลื่อนต่อไปข้างหน้านะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าวันนี้หลายๆคนที่มาต่างประกาศชัดเจนนะครับว่าจะเลือกพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลและส่งยศชนัน วงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 33 ของประเทศไทยครับ